กินก็
ยี่สิบเอ็ดศูนย์ศูนย์ สี่กระสอบ แล้วก็ ศูนย์ศูนย์หกสิบกระสอบหนึ่งนะครับ อันนี้กระบะมันเล็กก็ กะว่าใส่ยี่สิบเอ็ดศูนย์ศูนย์สองสองกระสอบแล้วก็ศูนย์ศูนย์หกสิบ ครึ่งกระสอบนะฮะ แล้วก็ใส่อันนี้ไปด้วยเผื่อจะหาตัวกลางสี่สิบแปดสี่สิบหกศูนย์เนี่ย
ก็สีนั่นเด้
สักสิบสองกิโล
ตัวสีอันนั้นเด้เขาล่อนมาเด้
เอาตัวที่อยู่ไว้
โอเคกะได้บ่ละวะประมาณเหลือยี่สิบห้ากิโลอยู่วะเอาโอเคถูกต้องแล้ว
ประมาณนี้นะ
กะเอา มันมีตาชั่งแล้วก็จานกะ แล้วก็เอานี้อยู่ประมาณสิบสองกิโลเอาเปิด สิบหกสิบแปดสี่สิบหกศูนย์เนี่ยนะให้มันมีตัวกลางสักหน่อยก็ยังดี
สี่ถ้วยห้าถ้วย
อันนี้ยี่สิบเอ็ดศูนย์ศูนย์นะครับให้ดู นี่ยี่สิบเอ็ดศูนย์ศูนย์
มันจะพูด
อัตราส่วนก็สี่ ยี่สิบเอ็ดศูนย์ศูนย์นี่สี่กระสอบ ศูนย์ศูนย์หกสิบ เนี่ยเม็ดแดงๆเนี่ยศูนย์ศูนย์หกสิบ หนึ่งกระสอบสี่ต่อหนึ่งอ่ะ ไอ้นั่นเม็ดเหมือนน้ำตาลนะยี่สิบเอ็ดศูนย์ศูนย์ ไอ้แดงๆเนี่ยคือศูนย์ศูนย์หกสิบนะครับ นี่เลย แล้วก็ให้มีตัวกลางฟอสฟอรัสสักหน่อยนะว่าจะไม่เอาแล้วก็จัดหน่อย ให้มีหน่อย นี่ฝั่งนี้หกร้อยยอดดำนะก็ได้อยู่นะ
ตักใส่ขลุ่น
ฝั่งนู้นเป็นหกร้อยธรรมดา สภาพยางทรุดโทรมแต่ก็เริ่มออกเยอะเดี๋ยวใส่ปุ๋ยมันหน่อยกะสิบสองกิโลเด้อ โอเค อันนี้อันนี้ ประมาณอันตะกี่ตักเนี่ยอันนี้นะ ตักนี่ประมาณกี่กิโลจริงสองกิโลสักหกตักเอา สองตักแล้วบ่
ครับอืมขลุ่นขลุ่น
โอเคเอาขล้นท่าขล้นท่า
เอาตัว เอาแล้ว ขลุ่นคือปูน
ขล้นคือคลุกเคล้านะครับ ขั้นตอนการผสมคลุกเคล้านะครับ
เอาเอาขึ้นไป เปลี่ยนฟางมัน เปลี่ยนฟาง ยายอยู่ฟัง
ไปละแม่งบ่
อืม
เออ
คือว่าจะแบบนี้
เอา คู่ทางเขาเลย
อันนี้ครูทางเอามาเลยเนี่ย ลืมเห็นเนาะได้เอามานำ
ละเออเออขึ้นตัวแดงมาขึ้นไป เออ ที่สีจะจางๆอยู่
เป็นน้ำปลารส
อืม ยี่สิบเอ็ดศูนย์ศูนย์เนี่ยเหมือนน้ำตาลเลย
ก้อยมัน
อืม
ต้อง
เอาน้ำใส่เอ้ยเดี๋ยวเอาน้ำใส่อยู่บ่
ขึ้นขึ้นแล้วก็เอาขึ้น
ฮะเอาน้ำใส่อยู่บ่
หลาย
ควักขึ้นมาหลายๆอันนี้ควักขึ้นมาหลายๆควักขึ้นมาเบิดก่อนอันซุ่มขาวๆหลายๆนะ
เอาขึ้นมาหมดแล้วก็เอาตัวนี้
อืม
มีเข้มข้น อยู่ใต้พุ่นหมด